วิธีใส่กระสวยที่ถูกต้องในคลิปนี้นะคะ อันจะเอาวิธีการที่ถูกต้องมาให้กับเพื่อนๆดูนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยสังเกตใช่ไหมคะว่าที่เราใส่ไปนะคะมันถูกต้องหรือเปล่า เราอาจจะเดินเส้นเย็บได้ปกติ หรือว่าอาจจะมีการแบบเดินเส้นเย็บไปแล้วอาจจะมีแบบเป็นถั่วงอกบ้าง ด้ายข้างล่างกระตุกบ้าง พันกันบ้างนะคะ มันเนื่องจากว่าบางทีอะค่ะอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยใส่กระสวยที่ไม่ถูกต้องนะคะ อันน่ะเพิ่งจะมารู้ตัวเองว่าอันน่ะใส่ไม่ถูกก็ต่อเมื่อในวันที่อันนะคะให้ช่างอ่ะมาปรับจักรให้นะคะ แล้วเขาก็ ลองถอดอันนี้มาดูค่ะ กระสวยแล้วก็หัวกะโหลกข้างล่างเนี่ยถอดออกมาดูนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอันน่ะใส่ผิด อันก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่มีจักรอุตสาหกรรมนะคะ หรือว่าจากที่เดินเส้นเย็บโดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะมีวิธีการที่ใส่กระสวยแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกันนะคะ ถ้าหากว่าเราใส่ถูกต้องค่ะ เราก็จะเดินเส้นเย็บเนี่ยโดยที่ลดการกระชากของด้ายได้นะคะ ด้ายล่างเนี่ยออกมามันจะไม่เป็นถั่วงอกนะคะ มันจะโฟลว์วิ่งแล้วก็มันจะทำให้เราเดินเส้นเย็บสวยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ กระสวยนะคะ ด้ายเนี้ย ด้ายตรงปลายด้ายนะคะ ให้มันอยู่ฝั่งขวามือแบบนี้นะคะ ตามเข็มนาฬิกา ได้ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือส่วนที่เป็น กระสวยใช่ไหมคะ ด้ายเนี่ยค่ะ มันจะพันแบบนี้ใช่ไหมคะ มันจะตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ ให้ปลายด้ายค่ะ มันหันไปทางด้านนี้นะคะ มันจะอยู่ด้านบนหันไปทางด้านนี้เท่านั้น แล้วมือเราอะค่ะ ก็เอามือด้านขวานะคะ จับปลายด้ายแบบนี้ไว้ นี่นะคะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ มือซ้ายนะคะ ให้เอาฝั่งที่เป็นหัวกะโหลกตรงนี้ขึ้นนะคะ ที่เป็นแบบกลมๆตรงนี้ค่ะขึ้น แล้วก็จากนั้นก็ใส่เข้าไปเลย นี่นะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ค่ะ ออกรูนี้ ออกตรงนี้นะคะ ที่เป็นรอยแบบผ่าๆตรงนี้ค่ะ เข้ารอยผ่านะคะ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนค่ะ ดึงปลายด้ายขึ้นมา แล้วก็ดันเข้ามาทางฝั่งขวามือนะคะ แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ การที่เราค่ะใส่กระสวยที่มันถูกต้องแบบนี้ เวลาที่ด้ายมันเดินเส้นเย็บอะค่ะ มันจะวิ่งโฟลว์นะคะ มันจะวิ่งแล้วไม่ติดขัดค่ะ เพราะว่ามันวิ่งตามเข็มนาฬิกานะคะ นี่นะ แต่ถ้าเราอะค่ะใส่แบบโดยที่มันย้อนนะคะ ทุกคนดูนะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราใส่แล้วมันวิ่งย้อนนะคะ คือมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ อันจะเปรียบเทียบยังไง เนี่ยค่ะ มันจะย้อนไปทางด้านนี้ มันจะมีความติดนิดนึง มันจะไม่เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะวิ่งแล้วมันจะดีกว่าเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ มันคือการแบบนี้ อันนี้คือกระสวยใช่ไหมคะ เราหันไปทางด้านนี้ก็จริง แต่ว่าด้ายอะค่ะ ที่มันถูกพันมาเนี่ย มันจะพันแบบนี้นะคะ ทุกคน มันจะพันแบบนี้ แล้วมันก็จะออกแบบนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ลองสังเกตดูว่าฝั่งไหนที่มันจะวิ่งแล้วมันจะวิ่งดีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้คือถูกต้องนะคะ ได้นะคะ มันจะต้องอยู่ด้านบนแล้วก็วนตามเข็มนาฬิกานะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะ มันคือทวนเห็นไหมคะ ย้อนกลับมา แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ ใส่แบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ใส่ผิดนะคะจริงๆแล้วมันใส่แบบนี้มันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะเจอปัญหาบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นวิธีการนี้ค่ะ มันจะโอเคที่สุดเนาะ อันนี้สำหรับช่างที่เขาแนะนำอันมานะคะ อันก็เลยเอาวิธีการนะมาบอกต่อให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ ลองดูค่ะ